สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกันเป็น วันหยุดนะครับซึ่งเราจะทำการรดน้ำต้นกระบองเพชรกัน นะครับสำหรับการรดน้ำทำได้สองวิธีที่เรา ปฏิบัติอยู่ก็คือ เอาน้ำใส่ถัง เอาขันตักน้ำรดน้ำธรรมดานะครับ สำหรับวิธีการตักน้ำรดเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับการที่เรา ผสมเกสร เราไม่ต้องการให้น้ำมันไปโดนดอก ของต้นกระบองเพชรที่เราผสมเกสรเสร็จใหม่ๆเราใช้วิธีการตักน้ำรดนะครับ และวิธีการที่สองในการรดน้ำก็คือ ใช้ถังฉีดเนี่ยครับ ถังที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นขนาดสิบหกลิตรนะครับใช้แบตเตอรี่ สำเร็จรูปอยู่ในตัวเลยนะครับมีสายชาร์จให้พร้อม นะครับก็จะมี ที่ เขาเรียกอะไรนะเนี่ยกระบอกฉีดนะครับ เนี่ยครับสำเร็จรูปเลยนะครับ สามารถสั่งผ่าน Lazada Shopee ได้นะครับมี ลองเข้าไปเสิร์ชดูหาหาได้นะครับ ราคาไม่แพง คุณประโยชน์มีมากมายนะครับ สาเหตุที่เราเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่า กระบองเพชรของเราเนี่ย ปลูกอยู่ที่ระเบียงนะครับปลูกอยู่ที่ระเบียง มันค่อนข้างจะ เป็นที่คับแคบแล้วก็ ลำบากในการเดินนะครับ เราก็จะใช้วิธีการฉีด แรงดันที่ออกจากตัวถังฉีดเนี่ยนะครับมันก็จะพุ่งเข้าไปหาตัว กระบองเพชรที่อยู่ไกลๆได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มสาธิตกันเลยแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะสะพายใส่หลังนะครับ แล้วก็จะมีสาย สาย สายสำหรับสะพายอย่างดี เราสามารถ เดิน เหินได้สะดวก อ่ามาต่อกันครับ สำหรับ นี่นะครับได้ยินเสียงไหมครับเปิดมีสวิตช์เปิดปิดเนี่ยนะครับนี่ก็คือสาย กระบอกฉีดนะครับ อ่าเราเราก็จะเมื่อเราเปิดปุ่มสวิตช์ on off เปิดปิดนะครับ เราก็ทำการฉีดเห็นไหมครับ น้ำพุ่ง เรายืนอยู่หน้าต่างแล้วก็สามารถ ฉีดได้นะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องเดินออกไปที่ ระเบียงหรือกันศาสตร์หรือพื้นที่ที่ มันอาจจะเป็นอันตราย เราก็ยืนแค่ยืนฉีดเนี่ยก็ โอเคแล้ว เห็นไหมครับ อันที่เห็นนี่จะเป็น ยิมโนนะครับ ยิมโน อันนี้ อันนี้อะไรแล้วลืมชื่อ หน่อเพียบเลยนะครับเนี่ย ดอกสวยดอกสีเหลือง ออกดอกดี ฤดูนี้นะครับ จะเป็นฤดูสำหรับการออกดอกของกระบองเพชรนะครับ เดือนมีนาเมษาพฤษภา เดือนเดือนเมษานี่ดอกออกเยอะหน่อย เราก็จะทำการผสมเกสรได้นะครับ ในระหว่างที่ออก ออกดอก เมื่อผสมเกสรได้เราก็จะได้เมล็ดในการ ขยายพันธุ์ ใครมีพ่อพันธุ์ดี สีสวยๆก็เอามาผสมกัน ครับ มันก็จะได้ลูกไม้ใหม่ ที่มีความสวยงาม นี่นะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่ามันมันอยู่ไกลๆมันก็สามารถ พุ่งไปหาได้นะครับ แรงดันน้ำ โดยที่เราไม่ต้องเดินไป เพิ่มความสะดวกสบาย มีความปลอดภัย เราไม่ต้องเดินไปเหยียบไปย่ำ เดี๋ยวพื้นพัง ข้างล่างเป็นหลังคานะครับ ใช้กันศาสตร์ เป็น ที่เพาะที่วาง สวนเราสวนเล็กๆไม่ใหญ่นะครับ ปลูกด้วยใจรัก จริงๆพูดถึงว่า มันออกหน่อออกอะไรเยอะนะครับ แต่เราไม่อยากจะ ขยับขยายมันมาก เพราะว่าพื้นที่เรายังจำกัดอยู่ ส่วนเรือน เรือนปลูกของเราก็ยังไม่พร้อมนะครับ เราก็เลยต้องให้เขาอยู่ บางบางหน่ออย่างเช่นหน่อนี้นะครับ ต้นนี้ นี่นะครับที่ชี้ แล้วก็หลายๆต้นนะครับ อย่างต้นนู้น ต้นนู้น พิงเลดี้ ออเรนจินะครับเนี่ย ออเรนจิ สีส้ม หน่อเพียบเลยนะครับ ออเรนจิ พิง พิงเจแปน เนี่ยครับที่กำลังฉีดอยู่เนี่ย เพทาย พิงเพทาย หน่อออกเยอะมากเลยนะครับ หน่อเริ่มใหญ่ ในเรื่องของหน่อนี่ก็สามารถเอาไปกราฟได้ หรือเอาไปชำหน่อได้นะครับ ทีนี้เรา มันมีจังหวะเนาะ อย่างที่ว่าเนี่ยแหละ จังหวะในการ ในการที่จะขยายพันธุ์ เราก็ยังไม่ค่อยพร้อม เราก็เลยฝากไว้กับต้น อย่างต้นนี้ อย่างที่เห็นใกล้ๆตรงนี้นะครับ ที่กำลังฉีดอยู่เนี่ย เพลินอันดามันนะครับเนี่ย เพลินอันดามันก็เป็น ยิมโนสายพันธุ์หนึ่งที่มีความสวยงามมากนะครับ ถ้าสีเขามาเต็มๆนี่เป็นลายแบบเหมือนกับ ไข่มุกเลยนะครับ เหมือน สวยๆครับ ลายเสือเลยว่าง่ายๆ ส่วนสามกระถางข้างหลังที่ สวัสดีนะครับ ที่เข้ามารับชม สำหรับสามกระถางนู้นก็จะเป็น แอล บี แอล บี ด่างนะครับ หน่อ หน่อ หน่อออก หน่อออกตึมเลยนะครับ ถ้ามองเห็นนะครับ เนี่ยนะครับ ที่กำลังฉีดน้ำให้อยู่ หน่อเพียบเลย แอล บี ด่างเลยนะครับ อันนี้มะละกอนะครับ ต้นเนี่ย เนี่ยครับ ต้นที่กำลังฉีดอยู่เนี่ยครับ มะละกอ หน่อก็สี สีน่ากินเนี่ย ออกเยอะหน่อ เนี่ยครับ มันเป็นเครื่องฉีดใช้แบตเตอรี่นะครับ เครื่องฉีด เครื่องฉีดที่ใช้แบตเตอรี่ มันมีความสะดวก ในการใช้งาน ให้ ให้เพื่อนๆดูว่าเครื่องฉีด มันมีประสิทธิภาพ น่าใช้ เราไม่ต้องถือน้ำทีละถังทีละขันไปรดนะครับ ฉีดแบบนี้ โซน โซนทางนี้นะครับ โซนทางนี้ก็เป็นโซนที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่กำลังผสมเกสรอยู่ แล้วก็ได้รับการผสมเกสรไปเมื่อเช้า เราก็ใช้วิธีการตักน้ำรดที่โคนนะครับ ไม่ฉีดนะครับ เพราะว่าถ้าฉีด ถ้าฉีดไปเนี่ย น้ำจะเข้าไปในดอกและไปล้างเกสร ซึ่งเกสรมันเปียกมันจะไม่ติดนะครับ เกสรนี่เขาจะไม่ให้เปียกเด็ดขาดนะจ๊ะ จำไว้เลยนะจ๊ะ เกสรที่เราผสมไปเนี่ยอย่าให้เปียก ถ้าเปียกมันจะไม่ติดนะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะจ๊ะ ห้ามให้โดน หรือถ้าเป็นหน้าฝนก็ให้เอามาผสม ถ้ามันมีดอกหน้าฝนนะให้เอาเข้ามาในบ้าน แล้วทำการผสม ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยติดนะครับ หน้าฝน เพราะว่ามันมีความชื้นเยอะ เราก็ใช้วิธีการเลี่ยงก็คือเอาเข้ามาผสมในบ้านนะครับ ในบ้านเนี่ยก็คือแบบไม่ให้ ไม่ให้โดนฝนโดนความชื้น มันจะมีโอกาสติด เอ๊ะลืมชื่อพันธุ์นี้ พันธุ์นี้ลืมลืมลืมนึกไม่ออก <laughs> อันที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นโคไนซี่นะครับ พันธุ์โคไนซี่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็เป็นอินทผลัมพันธุ์หนึ่งนะครับ พันธุ์โคไนซี่ ถ้าเพื่อนๆได้ ได้รู้จักนะครับ พันธุ์โคไนซี่จะมีเอกลักษณ์คือมีลูกสีแดงนะครับ มีลูกสีแดง ต้นนี้ ต้นนี้เราก็ซื้อมาเป็นเนื้อเยื่อนะครับ เป็นเนื้อเยื่อ เป็นต้นตัวเมียนะครับ เรายังไม่ได้ไปปลูก รอ รอให้มัน ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ถ้ารอได้นะครับ เดือนมิถุนา เริ่ม เริ่มแตก แตกทางแล้วนะ เห็นไหมครับ เริ่มแตก เริ่มแตกทางแล้ว เริ่มสวยแล้วครับ แต่ไอพันธุ์นี้เป็นพันธุ์บาฮีเหลืองนะครับ พันธุ์บาฮีเหลือง ที่เห็นอยู่นี่คือพันธุ์บาฮีเหลืองนะครับ พันธุ์บาฮีเหลือง อันนี้หนึ่งศูนย์สี่ มีกระถางเดียว แพงสุดๆ สองพัน อันนี้พัน พันแปดนะครับ แคปซูลละพันแปดนะครับ พันแปดห้าสิบ บางเจ้าก็พันเก้าด้วยนะครับ อันนี้สองพันหนึ่งศูนย์สี่ กระถางนี้ กระป๋องนี้ แคปซูลนี้นะครับ ทั้งหมดสิบกว่า สิบกว่าต้นนะครับ เราก็จะเอาไปปลูกที่กาญจนบุรี ตอนนี้ ตอนนี้ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เพราะมันแล้งครับ ช่วงนี้ละหน้าแล้ง เอาอินทผลัมไปลงหน้า หน้าแล้ง ไม่ค่อยจะรอด ความ ความจริงถ้าเรามีน้ำพร้อมก็ไม่เป็นไร มีเวลาดูแล แต่ทีนี้ว่าเรา เราจะไม่มีเวลาไปดูแลมากมายนะครับ ก็เลยคิดว่าจะไปลงช่วงหน้าฝน ให้มันผ่านเดือนห้า ให้เข้าเดือนหก เดือนห้าเขาไม่ให้ปลูกนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้หรือยังนะ เดือนห้าถือเคล็ดลับเลยนะครับ ถือเคล็ดลับเลย ห้ามปลูก ห้ามสร้าง ห้ามทำอะไรทั้ง ทั้งสิ้นนะครับ ปลูกไปก็จะไม่ได้กินได้ใช้เขาว่างั้น <laughs> นะครับ ปลูกบ้านก็จะไม่ได้อยู่ แต่งงานก็จะหย่าร้างนะครับ มันรุนแรงมากเลยเดือนห้า เพราะฉะนั้นห้ามปลูกห้ามสร้าง ห้ามทำการมงคลนะครับ เดือนห้า ยกเว้นเก็บน้ำผึ้งพระจันทร์เดือนห้าดีสุด <laughs> มีอย่างเดียวที่ดีคือน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ แต่ถ้าเป็นการมงคลการลงลงปลูกพืชอะไรต่างๆ มันมันแล้งครับ เดือนห้า เดือนห้าจะอยู่ในช่วงของเดือนเมษาพฤษภามิถุนาประมาณนี้แหละครับ ต้องไปดูปฏิทินอีกทีหนึ่งนะครับ เดือนห้า ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ เคล็ดลับดีๆ หรือข้อมูลดีๆ ที่เรานำมาฝากให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูต่อนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เครื่องนี้ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีสายสะพายนะครับ มีสายสะพาย มีสายสะพายให้สะพายหลัง เวลาเดิน แล้วก็จะมีไฟ ไฟ มีไฟโชว์นะครับ วอลลุ่ม ไฟมากน้อยนะครับ ก็จะมีสายหัวฉีดนะครับ สายหัวฉีด นี่นะครับ พร้อม พร้อม ปุ่มสำหรับข้อมือในการกดฉีดนะครับ กดปื๊ดฉีดปื๊ดได้เลยนะครับ มีฝา มีที่เติมน้ำเรียบร้อย เวลาเราเลิกใช้นะครับ มันก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ เวลาเราเลิกใช้ กด ก็กดที่สวิตช์ นะครับ ปิด นี่คือการปิดแล้วนะครับ ปิด ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่คือการเปิดนะครับ เปิด เนี่ยมันก็จะมีเสียงเดิน ปั๊ม มันมีมอเตอร์อยู่ภายในนะครับ มีมอเตอร์อยู่ภายใน ปิด เวลาเราเลิกใช้ก็ปิด แล้วก็ชาร์จนะครับ มันก็จะมีที่ชาร์จ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ชาร์จ นี่นะครับ ที่ชาร์จ ใช้ไฟบ้านครับ ชาร์จ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เป็นวันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ในการใช้งานง่าย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นความรู้สาระดีๆ แทรกซ้อน แทรกๆอยู่ในคลิปนะครับ ใครที่ จับประเด็นได้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่หวงเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้เป็นความรู้กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของคินนะครับ ถ้ามีสาระดีๆอะไรจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ